เราจะมาดูดวงการงาน การเงิน การเรียนแล้วก็ความรักนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ The World นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นการงานของคุณก็เป็นไปด้วยดีนะคะ หลังจากที่ ปัญหาอุปสรรคทุกๆอย่างนะคะ ได้คลี่คลายไปในทางที่ดี คุณอาจจะเซตระบบของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ งานการที่คุณทำไว้นะคะ ก็จะส่งผลดีในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเซตระบบงานนะคะ วางแผนงานไว้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ทำให้คุณได้คลายตัวได้สบายขึ้นบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้านะคะ จากการที่คุณเซตระบบของคุณนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนนะคะ ให้ ระบบงานของคุณมันก็เป็นระบบมากขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะ มาซื้อสินค้าเราหรือใช้บริการเรานะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีนะคะ ลูกค้าก็อุดหนุน ช่วงนี้นะคะ อุดหนุน หนาแน่นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็น อยู่ในจุดที่เหมือนช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ชิลๆสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ เนื่องจากว่าเราวางระบบไว้ดีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการนะคะ ทำงาน อิสระของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ค่อยๆเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ จากการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจสร้างมาระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องโชคลาภการเงินนะคะ ก็ถือว่าได้จากการงานนะคะ ถามว่าจะได้จากการเสี่ยงโชคบ้างไหมก็อาจจะมีนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่แม่ขุนทองไม่ได้เน้นนะคะ ก็เน้นเป็นการงานมากกว่านะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ให้เวลากับงานของคุณพอสมควรในเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับผลประโยชน์เต็มที่นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะ ถือว่า น้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะ จากการที่เรามีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการเรียนนะคะ บางคนจบการศึกษาก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันที อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักก็ อยู่ในจุดที่ happy ดีนะคะ อยู่ในจุดที่เข้าอกเข้าใจมีเรื่องอะไรเราก็เคลียร์กันคุยกันนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักก็ถือว่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีอะไรที่ เหมือน ลักษณะ มันไม่ได้แก้ตัวนะคะ เพียงแต่ว่าได้อธิบายให้เราให้กันและกันเข้าใจมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้นก็ กลับมาคบหากันได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณก็จะมีโอกาสจากนี้ไปนะคะ ที่จะได้เรียนรู้ใครใหม่ๆนะคะ เข้ามา อยู่ในข่ายที่คุณพอใจที่อยากคบหานะคะ ตรงสเปคที่คุณวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆคบหากันไปนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณคาดหวังอะไรคุณก็จะสมปรารถนาทุกประการนะคะจากการที่คุณ คิดไว้นะคะวางแผนไว้นะคะในเวลา คาดหวังมาเนิ่นนานนะคะจากนี้ไปนะคะก็จะ สมดังปรารถนานะคะเหมือนบางคนทำงานนะคะก็คาดหวังที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณก็จะได้สมปรารถนานะคะจากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณนะคะสำหรับในเรื่องของธุรกิจการค้าก็เช่นกันนะคะเหมือนเราก็เหมือน ค่อยๆศึกษาหาความรู้นะคะว่าลูกค้าต้องการอะไรอย่างนี้นะคะ บริการของเราพอไหมนะคะควรจะเพิ่มอะไรควรจะลดอะไรอย่างนี้นะคะก็มันก็ถือว่าจะได้อยู่ในจุดที่เป็นพอใจแล้วนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหนาแน่นนะคะธุรกิจของเราก็ก้าวหน้าไปอีกแบบนึงนะคะไปอีกก้าวกระโดดนึงนะคะอย่างนี้นะคะอาจจะก้าวหน้าจนถึงขั้นว่าก้าวกระโดดเลยก็ได้นะคะอาจจะต้องมีการโฆษณาในโลกออนไลน์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างนี้นะคะได้บุตรบริวารนะคะหรือคนในครอบครัวมาช่วยเหลือรวมทั้งอาจจะเป็นคู่เรานะคะมาช่วยเหลือในเรื่องของการตลาดนะคะในเรื่องของโซเชียลอย่างนี้นะคะก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นธุรกิจการค้าของเราก็จะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปของลูกค้านะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานนะคะ การงานที่มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับ การเรียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะชิลๆในเรื่องของการเรียนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะแต่คุณก็เป็นคนที่หัวดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะก็ห้ามประมาทนะคะถ้าประมาทแล้วการเรียนมันก็จะ drop ลงนะคะไม่ถึงกับแย่แต่มันอาจจะ drop ลงไม่ได้เป็นตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจต่อเนื่องนะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คบหากันมาช่วงนึงแล้วสำหรับคนที่มีคู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะคบหากันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการได้เลยนะคะคนที่มีปัญหาคาราคาซังก็จะหวนกลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะมีการปรับเนื้อปรับตัวแต่ละฝ่ายนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะพอใจที่จะเป็นโสดนะคะยังไม่ได้เต็มใจนะคะหรือยังไม่เจอคนที่เป็นสเปคของเราเท่าไหร่เนื่องจากสเปคเราสูงอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ต้องรอต่อไปนะคะไม่แน่นะคะคนเก่าๆที่เราเคยคบหานะคะอาจจะหวนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีนะคะว่าเขามีการปรับปรุงนิสัยใจคอของเขาดีขึ้นหรือยังอย่างนี้นะคะเพราะคุณก็ไม่ได้รีบในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะไพ่ Empress นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่อยู่ในจุดที่ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้านะคะก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีนะคะได้เงินได้ทองนะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะสำหรับการงานนะคะ คนทำธุรกิจการค้านะคะก็ถือว่าได้กำไรนะคะจากการทำมาค้าขายได้มีการขยับขยายได้เงินได้ทองมานะคะเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้วนประสบความสำเร็จนะคะไพ่เจ้าหญิงไพ่อิมเพสก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะโดยเฉพาะสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคหรือสินค้าทางการเกษตรนะคะส่งออกนำเข้าอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีเงินมีทองนะคะสำหรับโชคลาภการเงินนะคะก็จะมีโชคจากการเสี่ยงมีโชคฟุกนะคะจากการเป็นนายหน้าหรือจากการขายทรัพย์สินมรดกนี้ก็ได้นะคะหรือจากได้กำไรจากการค้าขายแบบ มากแบบที่เราไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะโชคฟุกๆจากการเสี่ยงโชคนะคะซึ่งเรา ไม่ได้คาดหวังนะคะก็ไม่ต้องไปหวังนะคะอยู่ดีๆถ้าจะมีโชคนะคะโชคก็คือ เป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอย่างนี้นะคะก็จะถือว่าดีนะคะถือว่ามันมีอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชีวิตเรานะคะธุรกิจการค้าก็มีความเจริญก้าวหน้ามีเงินมีทองได้กำไรนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะไพ่เจ้าหญิงนะคะมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการเรียนนะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วมุ่งไปถึงอนาคตข้างหน้าอย่างนี้นะคะก็ถือว่า ก็เป็นช่วงที่ดีแล้วก็หลังจบการศึกษาแล้วก็จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีความรักอยู่แล้วก็ถือว่าบางคนก็อาจจะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ ก็ถือว่ามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะคู่รักเราก็เป็นคนที่ดีดูแลเอาใจใส่ดีนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่รักกันก็อาจจะมีแผนที่จะมั่นหมายแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีมันอยู่ที่ตัวเรานะคะคนที่เข้าใจผิดกันก็จะมีโอกาสได้หวนกลับมาคบหากันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้เจอคู่แท้ในเร็ววันนี้นะคะเป็นคนที่อยู่ในสเปคคุณแล้วก็เป็นคนที่คุณถูกใจนะคะก็ค่อยๆคบหาแล้วค่อยๆพัฒนาเอาอย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่เดอะฟูลนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะไพ่ก็อยากให้เราพักผ่อนนะคะทำใจให้สบายมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือทำบุญอย่างนี้นะคะก็ถือว่าจะได้ชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะก็ถือว่าอาจจะทำธุรกิจการค้าก็ต้อง เดินทางไปพบลูกค้าในระยะทางใกล้ๆนะคะไม่ได้ไกลอะไรนักหนานะคะก็ถือว่าช่วงนี้ทำใจให้ happy นะคะแล้วจะมีโชคลาภเข้ามานะคะไม่ว่าจะการงานนะคะหรือการเงินนะคะก็จะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น เด็กๆนะคะเช่นกุมารทองไอ้ไข่อย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะให้เด็กๆเสี่ยงโชคให้จับลอตเตอรี่ให้อย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าจะเป็นไปด้วยดีนะคะการเงินการทองก็ดีนะคะช่วงนี้นะคะก็เรื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากแต่ก็ไม่ได้ขาดแคลนนะคะธุรกิจการค้าก็เป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะได้บุตรบริวารมาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการตลาดนะคะหรือบางคนทำงานประจำนะคะหรือรับราชการอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะอยู่ในจุดที่คุณ happy ขึ้นมีความสุขขึ้นอย่างนี้นะคะ ลูกน้องคนใต้บังคับบัญชาก็ ช่วงนี้ก็เหมือนคุยกันด้วยดีนะคะเข้าอกเข้าใจเราสั่งอะไรก็ได้ตามนั้นอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องอาจจะหลั่นล้าเกินไปนะคะการเรียนนะคะน้องก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะอย่าไปปาร์ตี้บ่อยนะคะหรือ คบหาเพื่อน ไปเที่ยวไหนๆไปออกไปทานข้าวกันบ่อยโดยไม่ได้สนใจการเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะมีความรักนะคะก็ให้เวลากับความรักมากกว่าการเรียนอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะติดแฟนอย่างเงี้ยนะ ก็คือน้องๆก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะคะให้ความสำคัญกับการเรียนนิดนึงนะคะเราจะได้ไม่พลาดนะคะมันจะได้จบตามเกณฑ์นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะก็จะได้เจอคู่นะคะในแบบที่อาจจะไม่ใช่คู่แท้นะคะเป็นคู่ที่เหมือนว่า เข้ามาคบหากันเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปทานข้าวมีเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าเอาไปเอาแน่เอานอนมากมายนะคะยังไม่เจอคู่แท้นะคะอาจจะเป็นคู่ที่เป็นแบบ buddy กันไปไหนมาไหนกันนะคะ มีเพื่อนไม่ขาดแคลนอย่างนี้นะคะหรือบางคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะ อยากได้ความชัดเจนในการคบหานะคะซึ่งคน The Fool คุณคบหาเขาก็ความชัดเจนมันไม่มีนะคะเพราะเขายังไม่ได้อยู่ที่ใครนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปเซ้าซี้หรือไปบังคับเขานะคะให้เขามีสถานะกับเรานะคะซึ่งมันก็ยากทำให้เราเจ็บปวดด้วยนะคะตัวเขาก็จะเบื่อแล้วก็หนีหายไปอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเอาอะไรกับคน The Fool นะคะเพราะถ้าเราคบหาก็แม่ขุนทองอยากให้คุณคบหาเป็นเพื่อนฝูงไปนะคะอย่าเอามาเป็นแฟนนะคะเพราะมันก็ปวดหัวใจพอสมควรนะคะเพราะเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์สื่อเท่าไหร่แรกๆก็สนใจดีนะคะพอเบื่อเบื่อเราแล้วก็จะทิ้งขว้างจะเทเอาง่ายๆนะคะเพราะเขาก็ไปเรื่อยเปื่อยของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็คบหาเป็นเพื่อนเล่นไปนะคะเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไปนะคะแล้วจะมีความสุขกับความรักนะคะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องมีคู่แท้ในตอนนี้นะคะมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะที่จะหาคู่แท้ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ ฤาษีนะคะไพ่ Hermit นะคะช่วงนี้ก็อาจจะทำบุญบ่อยนะคะช่วงนี้อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะอาจจะสวดมนต์ไหว้พระหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองในช่วงนี้นะคะอาจจะทำธุรกิจค้าขายก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะอุปถัมภ์ในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของธุรกิจนะคะหรืออาจจะ มาเป็นแบ็คให้เรานะคะมาแนะนำคนให้มารู้จักธุรกิจเรานะคะช่วยส่งเสริมอุปถัมภ์ธุรกิจเรานะคะหรือคนทำงานประจำนะคะหรือรับราชการก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความก้าวหน้าอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะหรือบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะอาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะหรือส่งออกสินค้าของเราไปขายต่างประเทศนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้อง ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะหรือค้าขายในโลกออนไลน์มากขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้ธุรกิจของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะก็จะทำกำไรให้เรานะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารมากขึ้นนะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะธุรกิจของเราก็เป็นไปเรื่อยๆนะคะก็จะมี ความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีกำไรมากขึ้นอย่างนี้นะคะมีลูกค้ามากขึ้นก็ถือว่าจะนำเงินทองมาให้เรานะคะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำมาค้าขายที่บอกนะคะอาจจะต้องเข้า เกี่ยวกับโซเชียลนิดนึงนะคะหรือติดต่อสื่อสารคนมากขึ้นนิดนึงนะคะเพราะคนวันศุกร์อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดให้มากขึ้นติดต่อสื่อสารให้มากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือมันก็จะมีโชคลาภไม่ว่าเรื่องการงานหรือการเงินนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะไพ่ฤาษี เรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่การเรียนก็เรื่อยๆนะคะเพราะเราก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วนะคะถือว่าอาจจะคนจะจบการศึกษาก็จะได้เกียรตินิยมตามที่เราคาดหวังอย่างนี้นะคะ พอจบการศึกษาแล้วก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเรื่อยๆนะคะหรือบางคนก็ครองตัวเป็นโสดเลยนะคะอาจจะเจ็บปวดกับความรักมาเยอะนะคะก็อยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะก็ถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็จะไม่คบหาอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีสเปคสูงนิดนึงหรืออาจจะดูเยอะหน่อยนะคะหรือบางคนก็อาจจะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็น คบหากับคนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะดูแลเอาใจใส่เราได้แบบจัดเต็มอย่างนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะก็มีอะไรที่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่อาจจะห่างกันนะคะช่วงนี้อาจจะต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะหวนกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่จุดเมนนะคะคือไพ่พิพากษานะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ผ่านมานะคะแต่จากนี้ไปนะคะปัญหาอุปสรรคทุกๆอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะบางคนก็อาจจะทำงานประจำหรือรับราชการอาจจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะซึ่งถือว่ามันเป็นไปในทางที่ดีนะคะเราอาจจะไม่อยากยกย้ายไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะคะแต่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะคะพอเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นไปในทางที่ดีกว่าเดิมเยอะอย่างนี้นะคะก็ถือว่า ทุกๆอย่างนะคะถือว่าราบรื่นขึ้นนะคะสำหรับคนที่ค้าขายนะคะอาจจะเงียบนะคะที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปนะคะก็ถือว่าการทำมาค้าขายนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะมีกำไรมากขึ้นนะคะมีอะไรที่เราอาจจะอยู่ๆเราอาจขายอย่างนึงนะคะซึ่งมัน drop ลงเยอะนะคะมันแย่มัน down ลงเราอาจจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสินค้ามาขายหรือทำอาชีพอื่นนะคะที่มันตอบโจทย์กับปัจจุบันมากขึ้นอย่างนี้นะคะพอเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถือว่าจะมีอะไรที่ มีความสุขขึ้นเงินทองไหลมาเทมามากขึ้นนะคะอาจจะสำหรับโชคลาภนะคะการเงินก็อาจจะมีโชคฟุกเริ่มมีโชคเข้ามาแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะที่ผ่านมาการเรียนอาจจะหนักเหนื่อยนะคะพอเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะทำให้เราพอใจในจุดที่ผลการเรียนดีนะคะคนจะจบการศึกษาก็จะจบตามเกณฑ์นะคะสำหรับความรักนะคะความรักจากที่เข้าใจผิดกันนะคะมีปัญหาคาราคาซังกันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะได้กลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะความรักก็จะกระชับแน่นขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจบ้างแล้วนะคะอาจจะไม่ใช่คู่แท้ในเร็ววันนะคะอาจจะต้องคบหาดูใจกันสักพักหนึ่งหรือเรียนรู้หลายๆคนนะคะเพื่อที่จะเลือกว่าคนไหนที่จะเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกแล้วนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่จัสติกนะคะไพ่ตาช่างก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะอาจจะต้องตัดสินใจเช่นว่าธุรกิจการค้านะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะคุณก็จะมีโอกาสที่จะ พัฒนาขึ้นนะคะเช่นว่า ถ้ามันไม่ดีคุณอาจจะต้องหยุดไปนะคะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะซึ่งดูแล้วมันได้เงินมากกว่านะคะก็ถือว่าพอเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงช่วงแรกอาจจะมีอุปสรรคนะคะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะนะคะแต่พอเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะทำให้เรา มีความก้าวหน้านะคะมีเงินมีทองนะคะมี การเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากขึ้นเช่นว่าทำธุรกิจอย่างหนึ่งเปลี่ยนไปทำอีกธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเราได้เงินได้ทองได้กำไรมากขึ้นนะคะชีวิตเราก็เปลี่ยนไปได้เงินมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะธุรกิจการค้าก็เจริญรุ่งเรืองนะคะอาจจะไม่ได้อยู่แบบเดิมๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าในเรื่องของคนทำงานประจำหรือรับราชการก็เช่นกันนะคะพอบางคนอาจจะทำงานมานานไม่มีความก้าวหน้าเลยก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะคะหรือทำธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้นะคะก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ ได้แสดงศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่นะคะบางคนได้ทำงานตามที่ตัวเองเรียนจบมานะคะตามที่ตัวเองชอบนะคะมันก็จะมีความก้าวหน้าเป็นลำดับนะคะหรือบางคนก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการงานอย่างนี้นะคะบางคนรับราชการก็โยกย้ายนะคะไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะซึ่งมีความก้าวหน้ามากกว่านะคะมีคนสนับสนุนมากกว่าแล้วก็เราก็มีความสุขมากกว่าอย่างนี้นะคะก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะถ้าเรากล้าตัดสินใจนะคะแต่ ช่วงนี้ก็ต้องให้ระวังในเรื่องของเอกสารนะคะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงมีทิศทางใดนะคะก็เอกสารธุรกิจอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าในเรื่องของการงานหรือสัญญากับคู่ค้าคู่สัญญานะคะก็ต้องดูให้ดีนะคะตกลงกันให้มั่นเหมาะนะคะอย่างนี้นะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้นะคะจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังนะคะก็ถือว่า มันจะได้รับรัดกุมขึ้นนะคะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียเปรียบอย่างนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภช่วงนี้นะคะก็ได้จากการงานแน่นอนนะคะ การเสี่ยงโชคก็ต้องรอไปก่อนนะคะสักช่วงหนึ่งนะคะสักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มมีโชคจากการเสี่ยงบ้างแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรียนหนักเหนื่อยพอสมควรนะคะต้องต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรนะคะอาจจะต้อง เข้าพบอาจารย์มากขึ้นนะคะหรือคุยกับเพื่อนมากขึ้นให้เขาช่วยติวให้เราอย่างนี้นะคะต้องอาศัยเพื่อนอาศัยอาจารย์นะคะก็การเรียนก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะเข้าใจบทเรียนมากขึ้นนะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อยนะคะไม่ได้ให้เวลากับความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็หาช่วงเวลาที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวกันหรือไปทานข้าวกันดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะความรักก็จะกระชับขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังนะคะก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะต้องใช้เวลาในการที่รักษาแผลใจของแต่ละฝ่ายนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะใจเย็นๆนะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการคบหาคนนะคะเพราะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้คนเข้ามามากก็จริงนะคะแต่ก็ยังไม่มีใครถูกใจคุณนะคะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการดูคนภาวะปัจจุบันนี้นะคะคน สมัยนี้มันดูยากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงนะคะยังไงคุณเจอแน่นอนแต่ต้องใช้เวลานะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในทุกเรื่องนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ